สาววัย 23 เสียชีวิตด้วยโรคร้าย หลังแม่อินฟูสายสุขภาพ ใช้วิธีกาแฟสวนล้างลำไส้ถึงวันละ 5 รอบ หญิงสาวชาวอังกฤษวัย 23 ปี เสียชีวิตจากโรคร้าย หลังปฏิเสธการรักษามะเร็งด้วยวิธีการแพทย์ทันสมัย ทั้งที่แพทย์ยืนยันว่าหากเข้ารับการทำคีโม เธอจะมีโอกาสรอดชีวิตสูงถึง 80% เลยทีเดียว แทนที่จะทำตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ แต่ Paloma Shemirani เลือกปฏิบัติตามแนวทางของแม่ของเธอ ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพ ซึ่งแม่ของเธอก็คือ Kate Shemirani อินฟูสายสุขภาพชื่อดังนะคะ ที่มีจุดยืนตรงข้ามกับวงการแพทย์มาโดยตลอด แม่ของเธอให้ใช้วิธีที่เรียกว่าการบำบัดแบบ Gerson Therapy ซึ่งประกอบด้วยการดื่มน้ำผักผลไม้ควบคุมอาหารแบบมังสวิรัติอย่างเคร่งครัด และสวนล้างลำไส้ด้วยกาแฟวันละ 5 ครั้ง การไต่สวนพบว่าก่อนเสียชีวิต พาโลมาถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ชนิด Non-Hodgkin Lymphoma ซึ่งเป็นโรคที่มีโอกาสรักษาหายได้สูง แต่เธอกลับไม่ยอมรับการวินิจฉัย และระบุว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระที่ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ พร้อมทั้งกังวลว่าการทำคีโมจะทำให้เธอมีบุตรไม่ได้ ความไม่ไว้วางใจแพทย์ของแม่เริ่มรุนแรงตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2012 หลังจากเธอถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านม แม้จะเข้ารับการผ่าตัด แต่เธอกลับเชื่อว่าการหายป่วยเกิดจากการบำบัดแบบเกอร์สัน ซึ่งองค์กรอาหารและยาสหรัฐหรือ FDA ไม่เคยอนุมัติ และองค์กรด้านมะเร็งทั่วโลกต่างย้ำว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับการรักษาแบบเกอร์สัน พร้อมทั้งเตือนถึงความเสี่ยงต่อผลข้างเคียงที่รุนแรงอีกด้วย พี่ชายของพาโลมาที่ชื่อว่าเซบาสเตียนนะคะ ก็กล่าวโทษแม่ว่าเป็นผู้ผลักดันความเชื่อผิดๆที่เป็นอันตราย และกังวลว่าจะมีคนตกเป็นเหยื่ออีก พร้อมเรียกร้องให้มีการดำเนินคดี ขณะที่การไต่สวนยังคงดำเนินต่อไป เรื่องนี้ยังถูกเปรียบเทียบกับกรณีของเบล กิฟสัน ซึ่งเคยอ้างว่าตนป่วยเป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้ายและรักษาหายด้วยวิธีสุขภาพ แต่สุดท้ายก็ยอมรับแล้วนะคะว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริง นี่คือบทเรียนสำคัญว่าการปฏิเสธการรักษาตามหลักการแพทย์อาจจะนำไปสู่จุดจบที่ไม่มีวันหวนกลับมาได้อีกเลย